สวัสดีตอนเช้าครับ กับน้องไก่สวยๆ กับไก่แจ้ทอมแทมขอนแก่นวันนี้นำเสนอสีแฟนซีแล้วกันครับ กับสีอะไรดีนะ ตัวเมียสวยมากครับดูสิครับ ไล่คอเหลืองระยะมาเลยครับ อันนี้เรียกว่าเงาะรูปทองหรือเปล่า <laughs> ออกเป็นเทาทองนะครับ ตัวผู้ออกมีบลาด้วยนะครับ ผมเรียกบาทองแล้วกันนะครับ นี่ต้นสายสวยๆจากนักแกะแปดริ้วครับ ขึ้นต้นตำหลักแฟนซีต้องนักแกะแปดริ้วครับ นี่สีสันสดใสนะครับ วันนี้ก็มาเจอไก่แจ้ทอมแทมขอนแก่นครับ ใครสนใจน้องไก่ก็ทักมาได้นะครับ น้องไก่อยู่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและชื่นชอบไก่แจ้ทอมแทมครับ ขอบคุณน้องชายใจดีนะครับ ทางอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ที่มารับน้องไก่สีทองที่บ้านเลยนะครับคุณขอบคุณน้องชายทางอุบลราชธานีอำเภอเขื่องในนะครับ มารับน้องไก่ครับก่อนกลับกรุงเทพขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณที่ชื่นชอบไก่แจ้ทอมแทมนะครับ เชิญเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาเลี้ยงน้องไก่กันเยอะๆนะครับ น้องไก่มีหลายสีนะครับ เกิดสีสันสวยงามนะครับ เพราะว่าไก่แจ้คืออัญมณีมีชีวิตติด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  งามนั่นแหละเนาะโอ้ยไล่สีทองดีแท้สวยแท้นะครับ หลายๆคนหลาย ๆ ท่านถามมาเรื่องน้องไก่นะครับ พอมีแบ่งไหมช่วงนี้มีมีแบ่งมีแบ่งให้อยู่ครับ ท่านที่สนใจพวกขาวหางดำขาวหางดำนะครับ ผมมีแบ่งแต่ว่าไก่เล็กไม่มีนะ ช่วงนี้จะเป็นไก่โต <coughs> ตัวนี้อุบอิบไว้ จะไว้ลงสนาม แต่ว่าไม่รู้จะ ได้หรือเปล่า นาประมาณนี้นะครับ เอาจะเป็นจังไดค่อยมาว่ากันอีกทีนึง น้องไก่สวยๆมีเยอะนะครับ ขาวหางดำใครต้องการขาวหางดำทักมาเลยนะครับ ไม่มีไก่เล็กนะครับ มีไก่โต อ่า ถ้ามีไก่โต แล้วคุณภาพคับแก้ว สวยงามขนาดนี้นะครับ ควรรีบจับจองนะครับ แล้วก็เลี้ยงและครอบครองไว้นะครับ น้องไก่อยู่ขอนแก่นนะ เพื่อนๆคนไหนสนใจน้องไก่มีให้เช่นเคยแน่นอนครับ ขาวหางดำผมมีแบ่งพอมีแบ่งอยู่นะ ใครสนใจขาวหางดำก็ทักมาเลย โอเคคีโมเยอะละ มาคีโมไก่เล็กดีกว่า ไก่เล็กของเรามันมีนิดเดียวครับ นี่ชุดนี้จะเป็นกลุ่มแฟนซีนะครับ แฟนซีสามสีแล้วก็เป็น ขาวหางดำมั้งตัวหนึ่ง ขาวหางดำน้อยตัวหนึ่งขาวหางดำน้อย กำลังน่ารักนะครับ น่ารัก ชุดนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ โดนทาบทามแล้วนะ น้องไก่สี โกโก้กะยังอยู่จ้า ใครสนใจโกโก้กะทักมาเลยนะจ๊ะ น้องไก่กลุ่มแฟนซียังมีอีกเยอะครับ สีสวยๆแปลกๆ แปลกหูแปลกตาแปลกหน้าแปลกใจ จังสิ ไปจังสันอ้าบักอันนี้สมักกวนแท้อันนี้ อันนี้ขายีราฟบอกเกี่ยวไปนี้ นี่ครับ แฟนซีสีสวย เห็นบอครับ แย่งตำแหน่งกันแล้ว โอเคนะครับ ใครสนใจน้องไก่ทักมาคุยกันได้เลย ศูนย์ เก้า เก้า สอง ห้า เก้า สี่ ห้า เก้า สอง ศูนย์ เก้า เก้า สอง ห้า เก้า สี่ ห้า เก้า สอง ไก่แจ้ทอมแทมขอนแก่นครับ เพิ่น โอเคนะครับเด้อ ขออนุญาต เจอกันคลิปหน้าเด้อ ขอเก็บน้องไก่ก่อนเพื่อนเพิ่นตีกันไก่ป่ากับมี่นะครับ ชอบไก่ตัวเมียตัวนี้สวยมาก โอเคนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณและสวัสดีครับ